ผู้ช่วยศาสตราจารย์ วิรัชยา อินทกัน สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ การทำไข่เค็มนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าไข่เค็มถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านโดยใช้ภูมิปัญญาพื้นถิ่น ประเภทการถนอมอาหารนะคะ โดยใช้เกลือนะคะ เป็นวัตถุดิบหลักในการช่วยยืดอายุของไข่นะคะ ให้สามารถเก็บได้นานยิ่งขึ้นนะคะ การทำไข่เค็มนิยมทำนะคะ ด้วยการสองวิธีค่ะ วิธีแรกคือการดองในน้ำเกลือนะคะ และอีกวิธีหนึ่งคือการใช้วัสดุพอกค่ะทำไข่เค็มส่วนใหญ่นิยมใช้ไข่เป็ดมากกว่าไข่ไก่นะคะ เนื่องจากว่าไข่เป็ดมีขนาดฟองที่ใหญ่กว่าและที่สำคัญคือมีไข่แดงที่มีสีสวยงามออกสีส้มแดงนะคะทำให้สีของไข่เค็มนะคะน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น ไข่เป็ดนะคะที่นำมาทำไข่เค็มต้องบอกเลยว่าต้องเลือกใช้ไข่เป็ดที่มีฟองขนาดใหญ่และที่สำคัญต้องสดและใหม่นะคะ เพราะว่าจะส่งผลต่อคุณภาพของไข่เค็มไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัมผัสนะคะ หรือว่ากลิ่นรวมถึงสีสันที่สวยงามนะคะการทำไข่เค็มนะคะ ด้วยกันสองสูตรด้วยกันสูตรแรกคือไข่เค็มใบเตยกะทิสด และไข่เค็มสมุนไพรนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งของการเพิ่มมูลค่านะคะ เพราะว่าไข่เค็มเนี่ยนะคะจะมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงขึ้น นอกจากนี้ความแตกต่างเรื่องของรสชาตินะคะ ที่แตกต่างจากการจากไข่เค็มทั่วไปนะคะ คือเนื้อของไข่ขาวนะคะ จะมีความนิ่มและมีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะ นอกจากนี้นะคะ ราคาของไข่เค็มที่จำหน่ายตามท้องตลาดนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในราคา ห้า บาทถึง เจ็ด บาทนะคะ แต่สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถจำหน่ายได้ถึงฟองละ สิบ บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเพิ่มมูลค่าการแปรรูปไข่เค็มนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ใช้สมุนไพรพื้นบ้านนะคะ แล้วก็รวมถึงพืชที่อยู่ในครัวเรือนนะคะ มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าให้กับผู้ประกอบการหรือผู้ที่สนใจในการสร้างรายได้สร้างอาชีพนะคะ